สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
วันนี้นะคะน้องอีกับน้องหมี่เกี๊ยวนะคะ จะมาแต่งห้องใต้
เด่น
ใต้หลังคาค่ะ
เฮ้
โอเคเดี๋ยวมาเริ่มแต่งกันเลยนะคะ ซึ่งห้องใต้หลังคาเนี่ยก็จะเป็นห้องที่หลบภัยนะคะ จะเป็นห้องไว้หลบภัย หลบภัยพิบัติต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะแบบ มีอะไรที่เรายังไม่ได้ใช้เยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เราจะเอาของที่เราไม่ได้ใช้มา
ไม่เคยใช้ไม่ใช่ไม่ใช่ใครไม่เคย
ห้องใต้หลังคาของเรานะคะ จะแต่งนิดเดียวนะคะ เพราะว่าน้องหมีเนี่ยหาของมาตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เย้
เย้
โอเคนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะมาวางของกันก่อนเลย ห้องใต้หลังคาน้องหมีก็จะวางของไม่มากเท่าไหร่นะคะ ก็นิดเดียว
นิดเดียวเหมือนเหมือน
ไม่มีเหมือนค่ะ ก็จะเป็นไฟสองดวง
เราจะเดิน
ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปตกแต่งกันเลย อันนี้นะคะคือของที่น้องหมีเอามานะคะ
ไป ไว้
เยอะไหมตอรอมโดมโดม
ดอมดอม
ไม่ต้องทำเสียงตามค่ะ น้าหมีแก้วชอบพูดตามน้าหมีไงโอเค เดี๋ยวเรานะคะก็จะเปิดเป็นคนไว้นะคะ ก่อนอื่นมาจัดที่สวนก่อนเลย สวนของน้องหมีกับน้องหมีแกนะคะ จะไม่มีอะไรมากใช่ไหม
ใช่
ก็มีแค่นี้แหละ ก็เอาของย้ายของก่อนเพื่อมันรกเออประมาณนี้นะคะ แต่ไปดูข้างในกันก็คือเราจัดนิดนึงแล้วนะคะ ไปจัดกันห้องนั่งเล่นก็เสร็จแล้วนะคะ
ทำได้ได้
ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันเลย เสร็จแล้วนะคะห้องครัว
นะคะทุกค น
น้องเกียวชอบพูดตามนะคะ ก็ไปดูชั้นสองกัน นี่นะคะ ต่อไปเรามาจัดชั้นสองกัน ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะจะไม่มีอะไรเลยนะเพราะน้องหมีไม่อยากใส่เนาะ น้องหมีก็ลืมนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสองห้องน้ำนะคะ ซึ่งน้องหมีจัดไว้แล้วนะคะ และจัดเพลินไปก็มาจัดห้องเก็บของด้วย ส่วนนี้มาได้ไงไม่รู้นะคะ จัดห้องเก็บของห้องลูกสาวกำลังไม่ได้จัดนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดกันเลย ไม่จัดพร้อมๆกันนะคะ เราจะมีเอ่อเสื้อ มี มีพวกตุ๊กตาอะไรต่างๆนะคะ นี่จะเป็นของคนเล็กนะคะ อืม นี่คนพี่ คนพี่ตุ๊กตาจะน้อยกว่านะคะ เพราะว่าโตแล้วนิดหน่อย
นิดหน่อย
แล้วก็จะแบ่งจากคนน้องด้วย คนพี่จะเป็นของเล่นนะคะ ประมาณนี้
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
เป็นเข็มฉีดยาของเด็กค่ะ
แล้วฉีดเองได้ไหมคะ
ของเล่นค่ะ
อ๋อ ของเล่น ฉีดให้ตุ๊กตาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เป็นของพี่
ใช่แล้ว แล้วก็มาหาเสื้อผ้ากันต่อนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราหาเสื้อผ้าเด็กไม่เจอ มีเสื้อผ้าเด็กมัน โอ้โห โอ้โห หายไปไหนนี่
อันนี้เสื้อใครนะทำไมเยอะจัง
เสื้อของผู้ใหญ่ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องของลูกสาวไปดูห้องของน้องหมีกันเราจะไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นก็นี่ออกมาเลย ก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้เนาะ ที่วางของโทรศัพท์กับนาฬิกา ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะน้องหมีอยู่ที่ออฟฟิศนะคะ ซึ่งออฟฟิศของคุณแม่เนี่ยก็อาจจะมีเสียงนิดหน่อยนะคะ อย่าไปสนเลยจัดต่อ <laughs> ได้ของคุณพ่อแล้ว ของคุณแม่ เดี๋ยวกัน เอาอันเดิมดีกว่านะคะ เพราะว่าน้าหมีไม่ถนัดนะคะ ชุดนอนของคุณแม่ลืมเอามาวะเนี่ย เฮ้ยจำไม่ได้ชุดนอนของคุณแม่ไหนอ๋อนี่แหละก็ได้นี่ก็ได้ ก็มีเสื้อกันหนาวแล้วก็ เสื้อ ธรรมดา น้องหมีไม่เคยรู้ว่าคืออันไหนคืออันไหน เสียงรบกวนมาแล้ว แววแววแวว ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้านนิดหน่อยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องหมีด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ